มาดูความคืบหน้าสกายวอล์กหนองคายตอนนี้เป็นไงคะ
ครับ ที่หนองคายนะครับการก่อสร้างสกายวอล์คพื้นกระจกใสแห่งแรกของไทยนะเขาบอกว่าตอนนี้คืบหน้าไปกว่า 90% แล้ว
เกือบเสร็จแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าแข็งแรงแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ปลายเดือนมีนาคมนี้จะเปิดใช้แน่นอนว่าอย่างนั้น
เหรอแต่เหมาะกับคนกลัวความสูงไหมเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจว่า <laughs> จะกล้าไหม
<laughs> ค่ะ ความคืบหน้าในการก่อสร้างสกายวอล์กจุดชมวิว วัดผาตากเสื้ออำเภอผาตั้งอำเภอสังคมตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะตอนนี้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วกว่า
ครับ
90% ค่ะส่วนที่เป็นพื้นกระจกใส เขาเรียกว่าเป็นกระจกแทมเพอร์ลามิเนตนะคะที่ยื่นออกจากหน้าผาไป 6 เมตรมีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วรวมทั้งผนังกั้นตกนะคะที่เป็นเสาราวสแตนเลสแล้วก็กระจกใสแทมเพอร์ลามิเนตหนา 3 เซนติเมตรที่ตั้งอยู่สูง 80 เซนติเมตรจากพื้นก็ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะนี้งานจะเหลือเป็นการปูพื้นในส่วนที่เป็นลานปูนทางขึ้นลงแล้วก็พื้นคอนกรีตโดยรอบเท่านั้นค่ะก็คาดว่าจะเสร็จในสิ้นเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ
นายศิริวัฒน์พรหมดีครับอายุ 38 ปีซึ่งเป็นทีมช่างที่ทำการก่อสร้างก็บอกว่าสกายวอล์กแห่งนี้เนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงมากเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนั้นโดยการเปิดใช้งานจะมีการกำหนดและควบคุมจำนวนคนที่ขึ้นไปให้มีความเหมาะสมนะครับโดยสามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ 2,500 กิโลกรัมเลยทีเดียวหรือประมาณ 20 คนนะซึ่งก็ถือว่าเป็นสกายวอล์กกระจกใสแห่งแรกของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ
เดินชมได้ไม่เกิน 20 คนในแต่ละรอบว่างั้นเถอะนะคะ
แต่ต้องดูคนที่มีน้ำหนักด้วยนะ
<laughs>